สมาธิหมุนเนี่ย
ขณะนี้เป็นการสาธิตของท่านอาจารย์รัตน์
ใช้ได้
โดยกำเหรียญธรรมจักรแล้วตัวหมุนไปด้วย คล้ายๆกับการลักษณะการโยกแต่เป็นการโยกแบบ
เอาแล้วเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่าง
หมุนทวน
อ่าก็หยุด
เข็มนาฬิกา
วิธีหยุดนะขณะนี้หยุดมันไม่หยุดได้ไงคุณโยมจะต้องหายใจเข้าลึกๆไปถึงท้อง
แล้วก็เมื่อหมุนไปได้สักพักแล้วก็จะสอนสาธิตเรื่องวิธีหยุด
แล้วก็พอลมออก ไม่งั้นมันจะหมุนของมันอยู่ นึกไปหายใจเข้าไปถึงท้องแล้วพอลมออกจน ความรู้สึกว่ามันไม่หมุนแล้วก็หยุด
มีทั้งการสอนให้หมุนแล้วก็สอนวิธีการเก็บพลัง
เอาละ ลืมตาขึ้น
โดยการลืมตาขึ้น
ทำได้ไหม
ที่เป็นเทคนิคเบื้องต้นของสมาธิหมุนของ
ผอ. ทำได้หรือเปล่า ผอ.ก็
ท่านอาจารย์รัตน์
งานนี้ผอ.ได้ประโยชน์เต็มๆ เพราะว่าเป็นมะเร็งเหมือนกัน แต่ว่าเออเมื่อกี้ก็เห็นผอ.ว่า เออมือผอ.ยัง แดงๆอยู่ไปดูเออแดงจริงๆเอออายุยาวอยู่ นะ คือที่ได้วิชาการนี้ยิ่งจะดีนะอาจารย์ก็ คุณโยมทั้งหลายเนี่ยทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์หมด ในสิ่งนี้ ผ่อนอริยบทก่อนนะเดี๋ยวสักครู่อาจารย์จะให้ดึงความเย็นจากชั้นบรรยากาศเนี่ยลงมาเอาของดีมาอีกยังมีวิธีการ ช่วงนี้ก็ผ่อนคลายอยากจะถามอะไรก่อนก็ได้อ่ะ